สวัสดีครับน้องๆ ชาวบริหารศาสตร์ม.อุบลทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบริหารของเราอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้พี่จะมาพาน้องๆ ไปรู้จักกับระบบสำคัญ และเทคนิควางแผนการเรียนที่จะใช้ตลอด 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัย ทั้งหมดนี้จะช่วยให้น้องเรียนได้อย่างมั่นใจ และไม่หลุดแผนแน่นอนครับ เริ่มจากการตรวจสอบแผนการเรียนของแต่ละสาขาผ่านเว็บไซต์ของคณะเรา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะ เพราะจะช่วยให้น้องวางแผนการเรียนทั้ง 4 ปีได้อย่างราบรื่นเลยครับ ขั้นตอนแรกง่ายมากเลย เปิด Google ขึ้นมา แล้วพิมพ์ว่าคณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะครับ เข้ามาแล้วให้เลื่อนดูเมนูด้านบน แล้วกดเลือกที่หลักสูตรปริญญาตรี จากนั้นเลือกสาขาวิชาของน้องๆ ตามที่ตัวเองเรียนอยู่เลยครับ เช่น สาขาการจัดการ สาขาการตลาด และอื่นๆ เมื่อเข้ามาในหน้าหลักสูตรแล้ว ให้เลื่อนขึ้นไปดูที่หัวข้อ คู่มือการศึกษาและหลักสูตร แล้วกดคลิกเข้าไปเลยครับ ที่นี่แหละจะเป็นคู่มือแผนการเรียนตลอด 4 ปีของน้องๆ ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 จะมีรายละเอียดครบเลย ทั้งโครงสร้างหลักสูตร ชื่อรายวิชา รหัสวิชา จำนวนหน่วยกิตที่ต้องเรียนในแต่ละหมวด โดยแผนการเรียนจะแบ่งเป็น 3 หมวดหลักๆ ดังนี้ครับ หมวดศึกษาทั่วไป GE วิชาที่เรียนร่วมกับคณะอื่น เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หมวดวิชาเฉพาะ วิชาสายบริหารล้วนๆของคณะเรา เช่น การเงิน การตลาด การจัดการ และอื่นๆ หมวดวิชาเลือกเสรี น้องสามารถเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากแผนของตัวเอง แต่อย่าลืมว่าห้ามซ้ำกับวิชาที่เรียนอยู่ในแผนนะครับ พี่แนะนำน้องๆ ให้ดูแผนการเรียนตามปีการศึกษาของตัวเอง แล้วจดจำรายวิชาและรหัสวิชาให้ดี เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนเรียนของแต่ละเทอมครับ มาทำความรู้จักกับระบบ REG UBU กันครับ REG UBU คือระบบบริการการศึกษาออนไลน์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีใช้สำหรับทุกอย่างเกี่ยวกับการเรียนของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนเรียนในแต่ละเทอม ตรวจสอบผลการเรียน เช็คตารางเรียน ยื่นคำร้องต่างๆ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ดูข่าวจากอาจารย์ หรือข่าวสารจากมหาวิทยาลัย ที่สำคัญคือ REG UBU สามารถเข้าใช้งานได้ทั้ง PC แล็ปท็อป หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทั่วไปเลยครับ วิธีเข้าใช้งานก็ง่ายมากครับ เปิด Google ขึ้นมาพิมพ์คำว่า REG UBU แล้วกดค้นหา คลิกเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับ นั่นแหละคือหน้าเว็บไซต์ของระบบ หน้าหลักของ REG UBU จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ ทั้งจากทางมหาวิทยาลัย และจากอาจารย์ประจำวิชาของน้องๆ ลองเลื่อนอ่านดูได้เลยครับ มีข้อมูลอัปเดตตลอด วิธีเข้าสู่ระบบ มองไปที่เมนูด้านซ้ายมือ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบ กรอกรหัสนักศึกษา และรหัสผ่าน แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะเห็นชื่อน้องๆ และรหัสนักศึกษาอยู่ด้านบน พร้อมทั้งประกาศจากอาจารย์ เช่น แจ้งเปลี่ยนห้องเรียน กำหนดสอบ หรือแจ้งข้อมูลวิชาเรียนต่างๆ พี่แนะนำให้น้องๆ ลองคลิกเมนูต่างๆ ในระบบดูนะครับ มีฟังก์ชันหลายอย่างที่ช่วยให้เราจัดการการเรียนได้ดีขึ้น และสะดวกสุดๆ เลยครับ แล้วเราจะลงทะเบียนเรียนในระบบนี้ได้ยังไง มาดูกันครับ หลังเข้าสู่ระบบ REG UBU แล้วให้มองที่แถบเมนูด้านซ้ายมือ แล้วคลิกที่คำว่า ลงทะเบียนเพิ่มถอน อ่านเงื่อนไขการลงทะเบียนให้เข้าใจ แล้วกดปุ่ม ลงทะเบียนครับ ให้น้องกรอกรหัสวิชาลงในช่องค้นหา พอระบบค้นหาพบจะแสดงรายละเอียดของรายวิชา เช่น ชื่อวิชากลุ่มเรียนแสก วันต่อเวลาเรียน ถ้ารายวิชานั้นสามารถลงได้ จะมีไอคอนรูปตะกร้า แสดงขึ้นมาครับ เมื่อมั่นใจว่าเลือกกลุ่มเรียนและเวลาเรียนถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่ม รูปตะกร้า รายวิชานั้นจะย้ายขึ้นไปอยู่ แถบสีม่วงด้านบนสุด พี่แนะนำว่าถ้าเป็นวิชาศึกษาทั่วไป G หรือวิชาเลือกเสรี ควรรีบกดยืนยันการลงทะเบียนทันทีที่วิชา เพราะถ้ารอเลือกหลายวิชาแล้วค่อยยืนยัน ที่นั่งอาจเต็มก่อน แล้วลงไม่สำเร็จ แต่ถ้าเป็นวิชาเฉพาะของคณะ ขึ้นต้นด้วยรหัส 17 คณะจะล็อกที่นั่งไว้ให้น้องแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องเต็มครับ เมื่อแน่ใจแล้วให้กดปุ่ม ยืนยันการลงทะเบียนสีแดง ระบบจะพาไปยังหน้าตรวจสอบอีกรอบ ถ้าทุกอย่างถูกต้อง ให้กดยืนยันได้เลยครับ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อย ระบบจะแสดงรายการวิชาทั้งหมดที่น้องลงไว้ในเทอมนั้นครับ ถ้าจะลงรายวิชาอื่นต่อ กดปุ่ม ถอยกลับ แล้วเริ่มลงทะเบียนวิชาใหม่แบบเดิมได้เลยครับ หมายเหตุสำคัญ ใน1เทอมน้องจะสามารถลงเรียนได้ไม่เกิน 22 หน่วยกิตนะครับ วิธีดูตารางเรียนและตารางสอบผ่าน REG UBU ขั้นตอนการตรวจสอบตารางเรียน ตารางสอบก่อนอื่นเข้าสู่ระบบ REG UBU ให้เรียบร้อยครับ มองไปที่แถบเมนูด้านซ้าย แล้วคลิกที่เมนูชื่อว่า ตารางเรียนสอบนักศึกษา เมื่อเข้ามาแล้วให้เลือกปีการศึกษา เช่น 2568 ภาคการศึกษา ระบบจะแสดงข้อมูลใน 4 ส่วนหลักๆ ส่วนที่ 1 ข้อมูลนักศึกษา แสดงชื่อ นามสกุล รหัสนักศึกษา และชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา หรือครูประจำชั้นของเรา ส่วนที่ 2 รายวิชาที่ลงทะเบียนไว้ แสดง รหัสวิชา ชื่อวิชากลุ่มเรียน วันและเวลาเรียน ห้องเรียน ชื่ออาจารย์ผู้สอน ส่วนที่ 3 ตารางเรียนแบบรายสัปดาห์ แสดงเป็นช่องๆ เหมือนปฏิทิน น้องจะเห็นเลยว่าเรียนวันไหน เวลาเท่าไหร่ ห้องอะไร ช่วยจัดตารางชีวิตได้ง่ายขึ้น ส่วนที่ 4 ตารางสอบ แสดงเวลาและวันสอบของแต่ละวิชา บางวิชาจะโชว์ สอบกลางภาค และสอบปลายภาคเลย แต่บางวิชาอาจยังไม่ระบุ เพราะอาจารย์จะนัดสอบนอกตาราง สำหรับตารางสอบ ควรเช็คใกล้ๆ ช่วงสอบอีกครั้ง เพื่อมีการอัปเดต ถ้าเจอวิชาที่ยังไม่ระบุวันสอบ อย่าลืมสอบถามอาจารย์ผู้สอนนะครับ ขั้นตอนการชำระค่าเทอมสำหรับน้องๆ ที่ไม่ได้กู้ยืมกยศกันนะครับ ง่ายมาก ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น เริ่มที่เข้าสู่ระบบ REG UBU ให้เรียบร้อย มองไปที่เมนูด้านซ้ายมือ แล้วคลิกที่เมนู ผลการลงทะเบียน จากนั้นคลิกที่พิมพ์ใบแจ้งยอดการชำระเงินที่ธนาคาร ระบบจะแสดงใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายของภาคเรียนนั้นๆ พร้อม QR Code สำหรับชำระเงิน วิธีชำระเงินวิธีที่ 1 พิมพ์ใบแจ้งยอด แล้วนำไปชำระที่ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือธนาคารกรุงไทย วิธีที่ 2 ใช้แอปธนาคารสแกน QR Code ที่อยู่ในใบแจ้งยอด แล้วชำระเงินออนไลน์ได้เลยสะดวกมากครับ อย่าลืมตรวจสอบกำหนดวันสุดท้ายในการชำระให้ดีนะครับ หลังชำระเงินแล้ว ระบบจะอัปเดตสถานะให้อัตโนมัติ ภายในไม่กี่วันครับ น้องๆควรเก็บหลักฐานการชำระเงินเอาไว้ เผื่อใช้แจ้งในกรณีระบบไม่ขึ้นว่าชำระแล้วครับ